ทุกคนคะตอนนี้อยู่ที่สวนสนุกวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าทาแค่กันแดดแล้วเราก็ออกมาเที่ยว <laughs> ซื้อตั๋วเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกันมันเป็นสวนสนุกแบบเด็กๆอ่ะ เด็กเด็กไต้หวัน มันเป็นสวนสนุกของเด็กก็เลยมีเด็กไต้หวันเยอะ นี่เป็นเมืองเมืองจำลอง ทุกคนคะตอนนี้เข้ามาในสวนสนุกแล้วนะคะตรงนี้เป็นเหมือนเมืองจำลองของไต้หวันแบบเขาจะบอกแบบเออตรงนี้คือที่ไหนอะไรเงี้ยแบบตรงนี้สร้างกี่ปีจริงๆมันร้อนมากเลยนะ <laughs> แล้วก็ไม่ได้เอาแว่นกันแดดมานี่ด้านหลังก็จะเป็น อะไรแบบนี้สำหรับตอนเดินเข้ามานะคะในสวนสนุกนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ร้อนพูดเลยว่าร้อน <laughs> นี่อันนี้เป็นเรือเดี๋ยวให้ดูเรือเรืออื่นๆใดๆเออใครที่แบบ อยากจะมาดูเป็นเด็กๆมาดูโอ้ยเด็กน้อยน่ารักเห็นไหม เป็นโกดังเก็บของ เหมือนเมืองจำลองเหมือนแบบทางเข้า Dream World บ้านเราจะเปลี่ยนไหม โอเคทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราจะหยอดอันนี้นะคะ ตู้ทำนาย ไปเลยพี่คนนี้เขาก็จะเอาคำทำนายมาให้เรานะเจเจเดี๋ยวว่าถ่ายก่อน <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วขอบคุณค่ะ อืมได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นแบบนี้มันเป็นเหมือนเมืองจำลองอ่ะเขาก็จะบอกว่าเอออันไหนคืออะไรโอ้สวย นี่ ร้อนอ่ะทุกคน โอ้อย่างนี้สวยนี่สวย โอเคเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาฝากนะ เยอะแยะเลย เฮ้ยร้อน ตอนนี้รถไฟออกแล้วเรามานั่งรถไฟ ทุกคนเป็นการเที่ยวสวนสนุกที่น่าสนมากเออ วนรอบๆไป งาน ว้าว ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเล่นเครื่องเล่นกันแล้วนะคะเป็นม้าหมุน ง่วงนอนมากอ่ะโอ้ไม่ไหวแล้วแบบ ตาจะปิด เดี๋ยวเราไปเลือกตัวม้าก่อน ตายตาย
A few moments later.
คนเราไปเล่นเครื่องเล่นมาแล้วแบบจะอ้วกอ่ะเหมือนร่างกายตอนนี้มันสุขภาพไม่ดีแล้วเราก็เลยมาเล่นชิงช้าสวรรค์
Few minutes later.
ที่สวนสนุกคือเหนื่อยมากแล้วเราก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะเพราะว่ามันเหนื่อยอ่ะแล้วเราก็เล่นของแบบไปไม่กี่อย่างเพราะว่านอนน้อยสรุปกลับมาโรงแรมมานอนก่อนนี่คือแบบสภาพแบบเพิ่งตื่นนอนไปประมาณชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวจะไปกินชาบูกันนะคะใจบอกเหมือนใจนาลี นี่เราอยู่ที่เถาหยวนนะทุกคนแล้วก็กำลังจะเดินไปกินชาบูกันดูตาเพิ่งตื่นแล้วก็ไม่ใส่คอนแทคเลยพยายามใส่คอนแทคให้น้อยมากดูดิเห็นปะ บอกเลยวันนี้เป็นการเที่ยวที่อ่อมมาก เอาจริงๆชอบแบบอยู่โรงแรมมากกว่าอยู่บนเตียงนุ่มๆแล้วก็หาอะไรกิน กินกัน อ่ะ
加六十五
加六十，
哦
就是单点五百，就是发出来的话就可以加六十。
哦哦，好的，
啊，需要点餐都可以再跟我。
都算是哦。
เอ้ยเราอยากกินน้ำซุปนม <laughs> ถึงร้านหม้อไฟแล้วค่ะกินหม้อไฟที่ไต้หวันนะทุกคนมันจะเป็นน้ำซุปนมอร่อยมากเป็นหม้อไฟที่เป็นน้ำซุปนมนะวันนี้เราจะมารีวิวดีกว่าเดี๋ยวรีวิวหม้อไฟดีกว่าน้ำซุปนมถ่ายไปเลย <laughs> วันนี้เราจะมารีวิวหม้อไฟไต้หวันสไตล์แบบเป็นซุปนม เดี๋ยวเขาจะแนะนำนี่ไว้คีบตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อันนี้ช้อนซุปอันนี้ตะเกียบแต่เดี๋ยวฉันจะต้องขอช้อนที่มันเป็นช้อนกินอ่ะอันหนึ่งเพราะว่าเป็นคนที่จะต้องใช้ช้อนกินชาบู แต่คนไต้หวันจริงๆเขาไม่ใช้เรากินเหมือนกิน เอ็ม เค อ่ะทุกคน ทุกคนมาแล้วนี่หม้อไฟนมน่ารักมากมีน้องหมีด้วย แล้วก็มีนมอันนี้อร่อยมากเป็นน้ำนมหม้อไฟสไตล์ไต้หวัน เดี๋ยวเราจะต้องเอาหมีลงไปในน้ำหรือเปล่าน่าจะใช่ อืมอืมน้องหมี
你等下那个小熊要一起放下去煮。
ทุกคนเราเอาน้องหมีลงน้ำไปแล้วนี่น้องหมีเรา <laughs> น้องหมีเราจมน้ำไปแล้วแล้วเราก็เอาแผ่นชีสลงไปในนี้ด้วย ว้าวเห็นอะไรเห็นชีสปะเห็นปะเรามีชีสด้วยดู น่ากินมาก วาสีหัวนะ อันนี้เราไปทำน้ำจิ้มมาแล้วนะ น้ำจิ้มเราทำเมื่อกี้แล้วก็อันนี้เป็นเส้นอันนี้เป็นเนื้อเหนียวโลปะเหนียวโล เซตผักมาแล้วนี่คือผักที่ไต้หวันเขาจะให้ผักเป็นแบบนี้ไม่ได้เหมือนบ้านเราที่แบบเลือกได้นะเขาจะให้ผักเป็นแบบนี้แล้วก็เอาเนื้อใส่ลงไปในหม้อ แล้วเราก็ค่อยเอาเนื้อใส่ไปถ้าเราจะกินเนื้อ แล้วเอาอันนี้ใส่ไปเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะได้แบบนิ่มๆ โอเคเธออีก จะกินอะไรก็ใส่ไปก่อนเลยทุกคนใส่ไป อร่อยมาก เป็นชาบูนม อ๋อเธอมันอร่อยจริงๆนะ อร่อยมากเนื้ออร่อยมาก
I don't know how to
ดูเต้า นี่มันเป็นมันปู อร่อยอ่ะ